After Work Podcast Give you good inspiration. ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work โดยผมโอ๊ต ปฐมพงศ์นะครับ ในวันนี้ผมอยากจะขอแชร์ข้อคิดดีๆที่ได้จากการอ่านหนังสือยอดเยี่ยมทั้ง3เล่มกันครับ เพื่อพาเราค้นหาเหตุผลและความหมายของการมีชีวิตกันครับ รบกวนฟังดังนี้นะครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work โดยผมโอ๊ต ปฐมพงศ์นะครับ มีเด็กหนุ่มชื่อซานติอาโก เป็นเพียงเด็กเลี้ยงแกะธรรมดา แต่เขามีความฝันที่ซ้ำซ้อนกันอยู่บ่อยครั้ง ที่เป็นจุดเริ่มต้นให้ตัวเขาได้ผจญภัยเพื่อล่าขุมทรัพย์สุดปลายฝันของเขา การที่เขาได้เดินทางที่ยาวไกลจนไปถึงฝั่งฝันได้ ส่วนหนึ่งก็มาจาก การเชื่อในสัญชาตญาณของตนเอง และถ้ากลับมามองที่ตัวเราล่ะครับ เพื่อนๆเคยมีความฝันหรือเป้าหมายในชีวิต ที่อยากจะเดินทางหรือผจญภัยเพื่อไปให้ถึงกันบ้างไหมครับ และเพื่อนๆเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองในทางไหนกันบ้าง เดินมุ่งหน้าไปหาเป้าหมายหรือเบนเข็มไปอีกทางที่คิดว่าเหมาะสม และเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยกว่า ซึ่งในวันนี้เราไม่ได้มารีวิวหรือเล่าเรื่อง The Alchemist กันนะครับ แต่เราอยากจะขอแชร์แง่คิดและมุมมองที่ได้จากการอ่าน ที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ ผมขอเริ่มเลยนะครับ ข้อ 1 ความสุขในปัจจุบัน เคยได้ยินคำว่า ให้เราอยู่กับปัจจุบันกันมามากแล้วใช่ไหมครับ และเคยหยุดคิด ตระหนักกันแบบลงลึกไปแบบจริงๆไหมครับว่ามันเป็นความจริงที่ไม่ควรมองข้าม การที่บางครั้งเรามัวแต่พะวงย้อนอดีตที่เคยทำผิดพลาด หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ที่เรามโนคิดไปเองว่า จะเป็นเรื่องไม่ดีแน่ๆ แล้วทำให้เกิดความทุกข์ ทั้งๆที่มันยังไม่เกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เป็นแบบนั้นเลยก็ได้ แต่การที่เราใส่ใจในปัจจุบันกับการกระทำณตรงนี้ อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ได้นะครับ การที่เราทำปัจจุบันให้มีความสุข หรือทำปัจจุบันให้ดีที่สุด มันก็เหมือนเป็นคำทำนายรางๆว่า อนาคตมันก็น่าจะดีด้วย อย่างที่เคยมีคำที่ว่าการกระทำในวันนี้สามารถบ่งบอกถึงอนาคตได้ครับ ข้อ 2 ฟังเสียงจากใจตัวเองบ้าง เคยหยุดคุยกับใจตัวเองไหมครับว่า เรียกร้องต้องการอะไรที่แท้จริงในชีวิต หรือเราเลือกที่จะปิดประตู ปิดหู ไม่รับฟังมันเลย บางทีสิ่งที่จากใจเราเรียกร้อง ถ้ามันทำแล้วไม่เกิดความเสียหายใหญ่โตอะไรมากนัก เราก็ควรหยุดคุยและรับฟังมันบ้างนะครับ อย่าลืมว่าเวลาเดินไปข้างหน้าตลอด บางสิ่งมันอาจจะสายจนกลับมาแก้ไขไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเรารับฟังมันบ้าง มันอาจจะช่วยให้เราไม่กลับมาเสียใจในภายหลังก็อาจเป็นได้นะครับ และข้อ 3 การรอมันมีคุณค่าในตัวมันเองเสมอ การที่ในเรื่องหญิงสาวฟาติมะ รอซานติอาโกด้วยความรักและความเชื่อในจิตใจที่มั่นคง ผมอ่านแล้วซาบซึ้งอย่างมากๆครับ ทำให้กลับมามองในชีวิตอย่างเราในปกติ การที่เราสามารถรออะไรบางอย่างบางสิ่งที่มันมีความหมายกับชีวิต และใช้ความเต็มใจในการอดทนรอ บางอย่างที่ทำมันก็ดูมีคุณค่าในตัวของมันเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือเป้าหมายความฝันก็ตาม และนี่ก็คือข้อคิดคร่าวๆที่ผมได้จากการอ่านเล่มนี้นะครับ ผมว่าน่าจะคล้ายๆอารมณ์เดียวกับการอ่านเจ้าชายน้อยเหมือนกันนะครับ ใครเคยอ่าน2เล่มนี้แล้วบ้างครับ มาแชร์กันบ้างนะครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work โดยผมโอ๊ต ปฐมพงศ์นะครับ มีใครกำลังรู้สึกว่าอยากกลับไปเป็นเด็กในสมัยเรียนประถม มัธยมกันบ้างครับ รู้สึกว่าการเป็นผู้ใหญ่ทำไมมันเหนื่อย ต้องแบกรับอะไรไว้บนบ่าเยอะขนาดนี้ ในวัยเด็กเราอาจจะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมาย อยากจะทำอยากจะเล่นอะไรก็ได้ ไม่ต้องคีบลุก เหมือนอย่างการที่เราเป็นผู้ใหญ่แบบนี้ แต่พอเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ความซับซ้อนตรรกะที่มีมากขึ้น ในการจะทำอะไรแต่ละอย่างเรามักจะต้องคิดมาก ว่ามันจะเหมาะสมหรือควรหรือไม่ จนบางครั้งมันอาจจะทำลายจินตนาการอันยิ่งใหญ่ที่สร้างสรรค์ในตอนเด็กๆที่เรามีอยู่มาก ก็เป็นได้นะครับ เพื่อนๆเคยแอบคิดถึงประเด็นนี้กันบ้างไหมครับ มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับในคอมเมนต์ คือผมได้มีโอกาสอ่านวรรณกรรมในตำนานอย่างเจ้าชายน้อยของคุณอองตวนเดอเซงเต็กซูเปรี ซึ่งผมเชื่อว่านักอ่านหลายๆท่านคงเคยได้อ่านกันมาบ้างแล้ว และคงมีเล่มนี้ไว้ในครอบครองเป็นแน่ๆ แต่ผมยังเชื่ออีกว่าการตกตะกอนทางความคิดที่ได้จากการอ่านเล่มนี้ น่าจะแตกต่างกันอีกเช่นกัน ซึ่งในวันนี้ผมอยากจะขอแชร์มุมมองของผมที่ได้จากการอ่าน เพื่อค้นหาความหมายของชีวิตว่าผมได้อะไรบ้างกับเจ้าชายน้อยองค์นี้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ 1. เราลืมความฝันของเราตั้งแต่ตอนเด็ก หรือความฝันที่แท้จริงของเราไปหรือเปล่า หลายคนอาจจะเติบโตมาหรือใช้ชีวิตเบนเข็มออกไปจากความฝัน หรือความต้องการที่เรามีมาตั้งแต่เด็ก ด้วยเหตุผล ความต้องการ ความคาดหวังของคนอื่น ความล้มเหลว การละเลยไม่ได้ตั้งใจอย่างจริงจัง หรือความผิดพลาดอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น จนทำให้เราไม่สามารถเดินทางไปในแนวทางที่เราวาดฝันไว้ได้ จนในช่วงบางครั้งของชีวิต หรือในตอนนี้ เรายังรู้สึกผิดที่ไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อความฝันของตัวเอง และแอบเสียดายอยู่ อาจจะแอบนึก what if สมมุติว่าชีวิตเราได้เป็นแบบฝันมันจะเป็นอย่างไรนะ ถ้าเรามีพลังวิเศษเพื่อรู้ได้ก็คงจะดี แต่ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าความตั้งใจบางอย่างของเราในอดีตที่มันยังไม่สายเกินไปที่จะทำ ที่เรานึกขึ้นตระหนักได้ และยังแอบเสียดายอยู่ เราอาจจะต้องเลือกที่จะกล้าลองทำมันอีกครั้ง หรือจะยอมปล่อยผ่านมันไป แต่อย่าลืมว่าเพื่อนๆจะไม่เสียใจในภายหลังใช่ไหมครับ ถ้าไม่ได้ทำมัน มีงานวิจัยอันหนึ่งครับ ที่สอบถามผู้สูงอายุและคนใกล้เสียชีวิตว่า คุณมีอะไรที่เสียใจที่ไม่ได้ทำหรือลองทำบ้าง ซึ่งผลก็บอกว่ากลุ่มคนเหล่านี้มีสิ่งที่อยากทำมากมาย ที่ไม่เคยมีโอกาสได้กล้าที่จะลองทำมัน และเพื่อนๆล่ะครับ ถ้ามี Time Machine ท่องเวลาไปอนาคตได้ เพื่อนๆจะบอกให้ตัวเองทำอะไรครับ เพื่อไม่ให้เสียใจในภายหลัง 2. คนบางคนหรือของบางสิ่งมีแค่หนึ่งเดียวในโลกเท่านั้น ความสัมพันธ์กับคนบางคนหรือของบางสิ่งที่เราใส่ใจดูแล ทนุถนอมหรือให้ความสำคัญคนคนนั้น หรือสิ่งสิ่งนั้น จะมีแค่หนึ่งเดียวในโลกเท่านั้น และไม่สามารถมีอะไรหรือใครมาแทนได้ อย่างเช่นเพื่อนๆมีหมีเน่าๆหรือตุ๊กตาตัวการ์ตูน ที่ไม่สมประกอบที่เราเล่นมาตั้งแต่เด็ก แอบเก็บกันได้บ้างอยู่ไหมครับ ซึ่งของเหล่านี้โรงงานก็จะผลิตมาเยอะๆเป็นรถใหญ่ๆใช่ไหมครับ เพื่อขาย แต่มันก็จะไม่มีตัวไหนมาแทนหมีตัวนี้หรือตุ๊กตาตัวนี้ของเรา ที่มีเรื่องราว เรื่องเล่า หรือความทรงจำของเราที่มีต่อมันได้ ที่มีมายาวนานใช่ไหมครับ ถึงบางทีเอาตัวใหม่มาแลกเราก็ไม่ยอม เพราะมันคือคุณค่าทางใจที่เรามีต่อหมีตัวนี้ ตุ๊กตาตัวนี้ ความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นได้กับคนเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือแฟนเช่นกันนะครับ ไม่สามารถมีใครแทนใครได้ ฉะนั้นในการดำเนินชีวิตของเราควรทำดีต่อกัน ซึ่งกันและกัน ให้คุณค่า ให้ความใส่ใจกับคนคนนั้น หรือสิ่งของนั้นให้ดีที่สุดครับ เพราะเราจะได้ไม่มาเสียใจในภายหลัง ความรู้สึกผิดเหล่านี้แหละครับ ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันสามารถกลับมาทำร้ายจิตใจเราได้ ไม่ตอนไหนก็ตอนหนึ่งครับ และ 3. ความหมายที่แท้จริงของชีวิต เคยหยุดคิดกันบ้างไหมครับ เพื่อนๆเคยแอบคิดกันบ้างไหมครับ ถ้าชีวิตเราไม่ต้องแบกรับภาระต่างๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเรื่องทอง และสามารถวางภารกิจในชีวิตตอนนี้ได้ จริงๆแล้วชีวิตต้องการอะไรจริงๆครับ หรือความหมายที่เราเกิดมาคืออะไร เราอยากจะทำอะไรบ้างเพื่อตนเองหรือผู้อื่นครับ เพราะในทุกๆวันเราเดินกันอย่างรวดเร็วเพื่อหมุนตามโลก ตามภารกิจของเราหรือของคนอื่น จนบางครั้งเราอาจจะลืมหยุดนึกขุดลึกภายในตัวเราเพื่อหาคำตอบก็อาจเป็นได้นะครับ ถ้าส่วนตัวผมเองคิดว่าผมเจอแล้วนะครับ ในการทำช่องนี้ ก็เป็นสิ่งที่ตอบสนองต่อความหมายในชีวิตของผมส่วนหนึ่งเหมือนกัน และเพื่อนๆล่ะครับ หาเจอกันหรือยังครับ มาแชร์บอกกันบ้างนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ผมได้จากการอ่าน เจ้าชายน้อย ที่มีร้อยกว่าหน้า แต่ทรงคุณค่าทางจิตใจมากๆครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work โดยผม โอปดมพงศ์นะครับ ใครเคยรู้สึกว่าบางทีที่เรามีปัญหาบางอย่าง ที่ต่อให้อธิบายให้คนอื่นฟัง เขาก็ไม่มีทางเข้าใจเราได้ บางครั้งเรื่องทุกข์ใจเราเล่าให้ใครฟัง ดูเหมือนที่เขาบอกว่าจะเข้าใจเรา แต่ในความเป็นจริงแล้ว เขาไม่มีทางเข้าใจเราเลย เราอาจจะแอบคิดว่าถ้าเขาไม่ลองมาเป็นเรา ก็ไม่มีทางเข้าใจตัวเราได้จริงๆหรอก จริงอยู่ครับ บนโลกใบนี้ไม่มีใครสามารถเข้าใจความคิดคนอื่น หรือความรู้สึกของเราได้ทุกอย่างนะครับ เพราะหนึ่งในเหตุผลที่คนรับฟังเราอาจจะตัดสินเราด้วยความคิดที่เขารู้จักเราในอดีต หรือคนที่รับฟังเราไม่ได้พบเจอเหตุการณ์เหมือนกับเราเป๊ะๆทุกอย่าง แต่สิ่งที่เขาอาจจะทำได้และช่วยเราได้ก็คือ การรับฟังที่ดีอย่างเห็นอกเห็นใจ หรืออยู่ข้างๆเรา แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทุกคนที่ล้วนพบเจอปัญหา อาจจะไม่มีคนคนนั้นที่คอยรับฟัง หรืออยู่ข้างๆ หรือในช่วงเวลาที่เราต้องการได้ แต่เราอย่าลืมครับว่าเรายังมีเพื่อนอีกคนที่รับรู้ทุกช่วงเวลาในชีวิต ร่วมทุกข์ ร่วมสุขมาด้วยกันมาตลอด อยู่อีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือตัวเราเองครับ ผมอยากจะบอกว่าในวันที่เราคิดว่าไม่มีใครเข้าใจเราแล้ว อย่าลืมว่าเรายังมีเพื่อนอีกคนที่เข้าใจในทุกอย่างที่เป็นเรา จนถึงทุกวันนี้ก็คือตัวเราเองครับ เราควรจะให้เวลากับเขาบ้าง นั่งทบทวนและขุดลึกถึงสาเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นว่าเป็นมาอย่างไร เพราะอะไรเราถึงเจอแบบนี้ เพราะอะไรเราถึงทำแบบนี้ มันอาจจะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น เข้าใจความเป็นเรามากขึ้น และอาจจะช่วยให้เราทุกข์ได้น้อยลง และหาทางออกจากปัญหานี้เองได้ด้วยตัวเราเองนะครับ เอาล่ะครับ และในวันนี้ผมอยากจะขอแชร์ข้อคิดที่ผมได้จากการอ่านหนังสือ Reason to Stay Alive ของคุณ แมตต์ เฮก ที่ถ่ายทอดประสบการณ์ที่เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ในการดำรงชีวิต และการหาทางออกในพายุมรสุมชีวิต ที่คนอื่นยากจะเข้าใจครับ ซึ่งผมอ่านเล่มนี้รวดเดียวจบในวันเดียว จึงอยากจะขอแชร์เพื่อถ่ายทอดให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆดังนี้นะครับ 1. เมื่อเราพบเจอปัญหาหรือความสุขในชีวิต จงระลึกไว้เสมอว่า This will shall pass แล้วมันจะผ่านไปครับ ขอให้จงอยู่กับปัจจุบันอย่างมีคุณค่าและมีความสุขที่สุด ดื่มด่ำในทุกๆช่วงเวลาที่ก้าวเดิน เพราะแต่ละช่วงในชีวิตที่กำลังดำเนินอยู่ มันอาจจะเกิดขึ้นแค่เพียงครั้งเดียวก็ได้ อย่างปรัชญาญี่ปุ่นที่ว่า อิจิโกะ อิจิเอะ ฉะนั้นเมื่อเราพบเจอความทุกข์ที่แสนสาหัส จงอย่าลืมระลึกว่าเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปได้ และมันจะต้องดีขึ้นแน่ๆในอนาคต อันไม่ใกล้ไม่ไกลนี้ 2. ในวันที่เราคิดว่าไม่เหลือใครแล้ว อย่าลืมครับว่าเรายังมีเพื่อนอีกคนที่เข้าใจเราทุกอย่าง ก็คือตัวเราเองครับ ใช้เขาบ้างครับ นั่งทบทวนและขุดลึกในความเป็นตัวเราอย่างจริงจัง เพื่อนๆอาจจะหาทางออกที่ดีด้วยตัวเองก็ได้นะครับ และ 3. การที่จะมีจิตใจที่เข้มแข็งได้ล้วนจะต้องเกิดจากการฝึกฝนครับ ครั้งที่เราพบเจอเรื่องแย่ๆในชีวิตบางช่วง คิดซะว่ามันคือบททดสอบในชีวิตที่จะพาเราไปสู่เวอร์ชันที่ดีกว่า แข็งแกร่งกว่า และเติบโตขึ้นครับ ผมหวังว่าตอนนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ขอให้เพื่อนๆที่กำลังพบเจอกับปัญหาในชีวิต สามารถมีพลังที่จะก้าวผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ เราจะเป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าลืมครับว่า This will shall pass และมันจะผ่านไปครับ และนี่ก็คือข้อคิดดีๆจากหนังสือทั้ง3เล่มที่ผมได้สรุปมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย และพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับ After Work สวัสดีครับ